อีพีเดี๋ยวกูตาย
อืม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 
อืม อืม
เดี๋ยวค่ะ เมื่อกี้คุณพีทเติมน้ำ
ไม่ใช่
เมื่อกี้คุณพีทกินน้ำนะคะ โอ้โห
อืม
ใช่
คุณพีทคุณพีทกินน้ำนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่า
นิดหน่อยอ่ะโดนเติมพริกแล้วหนึ่งคน
เนี่ยท้าทายท้าทายอำนาจ
อ่ะ
อ่ะไป
เฮ้ย เผ็ดจังเลย อืม อืมเผ็ดมาก เดี๋ยวดูนะ โอ้ต้องดูให้ด้วยนะ
พี่เจนฟาว ขยับปาก
มา มาเลย
โอ้ยเบาเบาเบา
อีพี อีพีเดี๋ยวกูตาย
โดนไปแล้วเหมือนกัน
มึงมึงมึงตักเมื่อกี้มึงตักช้อนพูนะ
ไปต่อไปต่อ
เนี่ย
เดี๋ยวพวกนี้มนุษย์ก่อน
คนคน
อ่า
น้ำลายมันจะไหลอ่ะ
อืม
อืม
อืม ไม่ได้ก็ได้นะแต่เลย อืม อืม นี่ผมใครวะ ตดแตกเลย ไม่หยุดสักทีวะ ไม่กล้ากินเลยอ่ะ กูรอดเว้ยงานเนี้ย
อืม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 
อืม ก็มือเส้นหนึ่งนะ
เออใส่เยอะไหม
ฮะ อ้าปากชนะ the win winner ไม่ได้ ไม่ได้
แต่พริก เดี๋ยว
ปิดเจนนะ
คือปกติพอมันหยุดอะรู้สึกว่ามันเผ็ดกว่าเดิมไหม
ใช่แล้วตอนนี้ก็เผ็ดมากด้วยเผ็ดกว่าเดิมร้อยเท่า
แต่พี่เจนต้องลงโทษเราควรกินได้ก่อนไหมเรากินนะ
ไม่ได้
มา
ปิดคลิปไปก่อนปิดคลิปลงโทษก่อนเลย
อ่ะ
เชิญ เออทุกคน
คนชนะได้กินยัง
คนชนะกินได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยว เออ เติมพริกด้วย
พี่ดาเป็นอะไร พี่นาเป็นอะไรเนอะ
ดูได้ครั้งเดียวหยุดแล้ว
พี่นาเป็นอะไร
เผ็ด
พี่นาเป็นอะไรก่อน
ยอมยอม
เอา
ยอมรอบนี้ยอม
เผ็ดอ่ะ
มีน้ำใจ
อะไร
เอาทุกคน พี่เจนนะวันนี้กิน เอ้ย
เดี๋ยวกินน้ำแทนเดี๋ยวกินน้ำแทน
อ้วกไหม อ้วกเหอะ
เกิน
อี
ไปเกมไปแล้วไออาไอเอล
ปิดคลิปบ๊ายบายไม่เอาแล้วนะเผ็ดอ่ะ
โห